สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เลือกเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะ มาชมกันเลยคราวนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ จดเลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะ 2568 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเด่น 901 นะครับ 901 วิ่งลูดกับวิ่งนะ ส่วนชุดวินก็ 9037 23781 นะครับ คู่เจาะก็จะมีตามนี้นะ 9229 9339 9779 9889 9119 นะครับ 0220 0330 0770 0880 0110 นะครับ นี่นะครับ ชนชอบใครนำไปใช้นะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ ชุดวินนะครับ 2378109 นะครับวินกันนะ ส่วนชุดสายนักรูดกับนักวิ่งก็เน้นที่ 9 กับ 0 นะครับฟันที่ 9 แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ